Leceipt ซอฟต์แวร์ e-Tax Invoice and e-Receipt สวัสดีค่ะ ในหัวข้อนี้นะคะจะเป็นการอธิบายนะคะ วิธีการเปิดเอกสาร e-Tax Invoice and e-Receipt นะคะ ในรูปแบบของไฟล์ PDF ที่ถูกส่งมาทาง SMS ค่ะ หลังจากที่ผู้ใช้งานนะคะใช้ซอฟต์แวร์ Leceipt นะคะ แล้วทำการออกเอกสาร e-Tax Invoice and e-Receipt นะคะ แล้วจะทำการส่ง SMS ของเอกสาร e-Tax Invoice and e-Receipt ให้กับลูกค้าของท่านนะคะ ลูกค้าของท่านเนี่ยจะทำการเปิดไฟล์เอกสาร e-Tax Invoice Receipt ในรูปแบบของไฟล์ PDF ยังไงนะคะ ก็มาดูกันค่ะ หลังจากที่ได้รับข้อความ SMS เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเนี่ยให้คลิกที่ลิงก์ค่ะ เมื่อคลิกลิงก์เสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเข้ามาสู่หน้าดาวน์โหลดเอกสารค่ะ จากนั้นนะคะก็ให้ทำการใส่รหัสผ่านนะคะ ที่ส่งมาทาง SMS เมื่อสักครู่นี้นะคะ เมื่อกรอกรหัสเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้คลิกที่ปุ่มดาวน์โหลดเอกสารค่ะ จากนั้นนะคะก็ให้ทำการเปิดไฟล์นะคะ หากท่านนะคะยังไม่เคยลงแอปพลิเคชันสำหรับการเปิดไฟล์ PDF นะคะ ก็ลงไว้ก่อนค่ะ ตรงนี้นะคะก็คือจะเป็นไฟล์นะคะของเอกสาร e-Tax Invoice and e-Receipt นะคะ ซึ่งแสดงออกมาค่ะ ก็คือจะเป็นไฟล์ PDF นะคะ หลังจากที่ทำการเปิดออกมาแล้วค่ะ ส่วนนี้นะคะทางเราก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ค่ะ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.leceipt.com